เคยเห็นอ่าจุดใจ เป็นลวดลายที่แบบโดดเด่นมาก คอยลงไป จนถึงชั้นล่างเลยอะ จนจนถึงชั้นล่างเลย โอ้โห สุดยอดอะ ค่ะ สบายดีค่ะพี่ๆทุกคนนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องนุ่นสาวลาวอีกแล้วเนาะจ้า อ่าก็จะ ตึกนี้ก็จะเป็น น้องนุ่นจะพาชมอ่าตึกเอ่ออะไรนะ SIAMSCAPE อ่าขนาด ถ้าเราแค่พูดเนี่ยอ่าน้องนุ่นจะพาชมตึก SIAMSCAPE นะคะพี่ๆว่ามีอะไรบ้างอ่า น้องนุ่นก็แบบอืมครั้งแรกของน้องนุ่นเองเนาะจ้ะก็คือแบบยังบ่ฮู้อิหยังก็ยังบ่ฮู้ว่าเออตึกข้างในตึกมีหยังบ้างอิหยังประมาณเนี้ย ดูนะคะพี่ๆแบบมันสวยมากๆเลยตึกนี้แบบแปลกประหลาดตามาก เราก็สิมาเบิ่งกันว่ามีอิหยังบ้างอิหยังประมาณเนี้ยนะ เราสิเดินไปข้างหน้าเลยเนาะจ้ะ จะเดินไปข้างหน้า อา ตอนนี้เราก็อยู่หน้าตึกแล้วเนาะจ้ะ แล้วก็ จะขึ้นไป อยู่นู่น ตึก เราเข้าไปดูข้างในกันว่า เป็นอย่างไร เป็นยังไงบ้าง อหย่างประมาณนี้ ถูกแอร์โคตรเย็น แอร์โคตรเย็น
โอ้โห เข้ามาข้างในตึกก็ จะประมาณนี้นะคะ ทุกคนจะเป็นตึกสาม ชั้นล่างก็จะเป็นโซนอ่า ที่นี่จะเป็นเหมือนเซเว่นอะพี่ๆคิดว่านะเซเว่นในตึก จะเป็นโซนของกินอย่างประมาณนี้คนเดินอย่างประมาณนี้เนาะจ้ะ แล้วก็มีขายน้ำอย่างประมาณนี้ทางที่ไปเบิ่งข้างบนกันเนาะ น้องนุ่นก็เพิ่งมาครั้งแรกเนาะจ้ะเห็นตึกงามดีก็เลยอ่าว่าจะเคยมาเบิ่ง ชั้นสองก็จะเป็นขาย อย่าง เป็นโซน เล่นเกมตุ๊กตาอย่างประมาณนี้พี่ๆประมาณนี้แหละชั้นสองอ่ะ อ่ามาเบิ่งชั้นสามกันเนาะ อ่านี่คือจะเป็นชั้นสามนะจ๊ะพี่ๆจะเป็นชั้นสามนะคะ ก็ จะเป็นร้านอาหาร จะเป็น ร้านอาหารอย่างประมาณนี้แหละ อ่า ก็จะประมาณนี้ แม่นชั้นสี่จะเป็นอ่าร้านอาหารเนาะ น้องนุ่นก็หิวข้าวเด้ กินอาหารดีกว่าเนาะ กินอาหารเนาะ หิวข้าวแล้ว อ่าคือมาเบิ่งชั้นสี่กันเนาะจ้ะว่ามีอย่างบางชั้นสามก็จะ ชั้นสามก็จะเป็นอ่าร้านอาหารอย่างสักอย่างนี่แหละมาเบิ่งชั้นสี่กันเนาะ
โอ้โห ชั้นสี่ก็ ไปรู้จัก
น้องนุ่นมาผิดผิดหรือเปล่า ผิดที่เปล่าอุ้ยบอกผิดแล้วจ้ะ โอ้โห ชั้ สี่ก็จะมีอ่าบ่มีหยังหลายจ้ะบ่ได้มีชั้นบ่มีอาหารบ่มีหยัง
ขึ้นชั้นห้ากันเนาะว่ามีอย่างบ้างอ่า ไปกันเลยชั้นสี่ชั้นสี่ก็ไม่มีไม่บ่เห็นมีอย่างนอกจากก็มีก็ขึ้นมาก็จะเป็นเห็นผนังที่ลวดลายสวยงามมาก
แล้วก็จะขึ้นชั้นห้ากันเนาะจ้ะ ว่าจะมีอหย่างบ้าง อ่าชั้นห้าก็บ่มีหยังเนาะจ้ะก็คือแบบ เป็น
แคบๆอหย่างประมาณเนี้ย เป็นอ่าเฮ้ย ชั้นห้ายิ่งเห็นเห็นชัดอ่ะพี่ๆยิ่งเห็นชัดแจ๋วเลยอ่ะ โอ้โห ชั้นห้าแบบเฮาขึ้นมาอย่างประมาณเนี้ยนะแบบนี้เฮายังเห็นชัดว่าโอ้โห สวยสุดๆ เป็นลวดลายที่แบบโดดเด่นมาก คอยลงไป จนถึงชั้นล่างเลยอะ จนจนถึงชั้นล่างเลย โอ้โห สุดยอดอะ อ่า มาเบิ่งชั้นหกกันเนาะมีหยัง ก็จะเป็นโซนแคบๆอะไรประมาณเนี้ยแต่ว่า เห็นผนังนั่นน่ะแบบโอ้โหสุดยอดมาก ไปเบิ่งชั้นหกกัน เฮ้ย วิวีเมื่อกี้ที่หนูเจออ่าเด็กไออ่าอะไรนะคนดังอ่ะเฮ้ยหนูมองหน้าเขาแล้วเขาก็ยิ้มใส่หนูแบบ เฮ้ยแบบพี่คะอยากอยากลงอยากลงไปแบบเอออยากลงไปพี่คะหนูรู้จักพี่นะคะที่พี่ทำคอนเทนต์เนี่ยเนาะโอ้ยหัวใจเต้นมาก อยาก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 แบบอืม เฮ้ยเห็นคนดังอ่ะ ไม่ใช่คนดังแบบเออเขาเป็นเด็กไอดอลใช่ป่ะแบบเขาเขาชอบทำคอนเทนต์อะไรประมาณเนี้ยค่ะพี่ๆแบบโอ้โห อาตอนนี้เราอยู่ที่อ่า ชั้นหกนะคะพี่ๆก็คือแบบ ได้เห็นกัน เรายังเห็นชัดกว่านี้อีกพี่ๆ ตอนนี้อยู่ที่ชั้นหก อืม โอ้โหพอมองมันทะลุอยู่ ตรงนู้นเลย อ่าตอนนี้น้องนนท์ก็อาจจะขึ้นเป็นอ่าชั้นอันนี้จะอยู่ชั้นเจ็ดเนาะจ้ะจะขึ้นชั้น แปดกันเนาะก็คือจะเป็นโซนเล็กๆอะค่ะพี่ๆโอ้โหน้องยังตื่นเต้นไม่หายเลยพี่ที่ทำคอนเทนต์อ่ะ อ่าเรื่องเนื้อคู่อะไรประมาณนี้แหละ จะจัดจัดจับคู่อะไรประมาณนี้แต่แบบเฮ้ยหนูเห็นหนูเห็นเขาตัวจริงแล้วอะพี่ๆ <laughs> ดีใจอะแล้วเขาเออแล้วก็มีผู้หญิงคนหนึ่งด้วยนะที่แบบเป็นคนดังแต่น้องนุ่นก็รู้จักอะรู้จักเพราะว่าน้องแบบน้องนุ่นแบบติดตามเขาอะไรประมาณเนี้ยแต่ว่า พี่เขาแบบน่ารักมากยิ้มให้หนูด้วยอะหนูก็มองหน้าแล้ว เฮ้ย พี่เขาน่ารักมากเลยอะเขายิ้มให้เรา เออ
เอาสิไปทางไหน ใช่ปะไปทางนี้หรือเปล่า ที่ออกทางไอที่ออกทาง สวน ทางไหนอ๋อจะมีขึ้นอีกค่ะพี่พี่หรือเปล่านี่ไง มาขึ้นชั้นแปดมาขึ้นชั้นแปด ขึ้นชั้นแปดอีก
อ๋อ ตรงนี้น้องนุ่นก็อยู่ที่ชั้นเก้านะคะพี่ๆชั้นเก้าจะจะเป็น แบบนี้เลยชั้นเก้าสวยมาก ชั้นเก้าแล้วก็จะมีที่นั่ง อย่างประมาณนี้นะคะพี่ๆ ที่นั่งเล่น แล้วก็จะขึ้นชั้นสิบ
อุ้ยยังไม่สุดยังไม่สุดชั้นเก้านี่ชั้นชั้นเก้าชั้นสิบนู่น ยังไม่สุด โอ้โห อุ้ย
เลื่อนมาถูกที่หรือเปล่า หรือว่าผิดที่หรือว่าเขาปิดแล้วเหรอคะพี่พี่ อ้าว เออออกไปไม่ได้หรือเปล่ายังไง เออพี่คะออกไปสวนนั้นได้ไหมคะ อ๋อขอบคุณค่ะ โอ้โห พี่พี่น้องนุ่นขึ้นมาแล้วน้องนุ่นเห็นสวนอะ สวนอย่างก็ไม่รู้อะ โอ้โห สุดยอดมากนะ โอ้เงียบมาก สงบมาก เป็นเอ่อสวนลอยฟ้า ที่ SIAMSCAPE ค่ะพี่ๆ ก็คือกว้างมาก โอ้โห น้องนุ่นได้มาแล้วนะคะพี่ๆแบบสุดยอดมากเลยอะ แล้วก็จะเห็นเอ่อกระเจ้านั่งลิ้นเนาะจ้ะนั่งเล่น นั่งเล่นแถว นี้แล้วก็ เห็น วัยรุ่นอะไรประมาณนี้ค่ะพี่ๆส่วนมากก็จะมีแต่วัยรุ่นขึ้นมารีเอ่อขึ้นมา นั่งเล่นขึ้นมาอ่านหนังสืออย่างประมาณเนี้ย ก็คือแบบสวยมากจริงๆ สวยสุดๆเลยอะ อา สวยมาก ตึก SIAMSCAPE สวยมาก อืม เป็น
สวนอ่าสวนลอยฟ้า นะคะเป็นสวนลอยฟ้าเราจะขึ้นไปอ่าดูเบิ่งจุดชมวิวที่มันสูงสูง สวยจริง สวยสุดๆอะ เคยเห็นอ่าจุดใจกลางของกรุงเทพค่ะพี่ๆแบบ เส้นทางเคยเห็นอะไรแบบเนี้ย แบบเคยเห็นแบบมุมกรุงเทพอะ ประทับใจมากจริงอะเคยเห็นมุมกรุงเทพอย่างประมาณนี้เราจะให้เบิ่งกล้องหลังนะจ๊ะก็จะ
เราจะให้เบิ่งกล้องหลังนะจ๊ะก็จะ ประมาณนี้ มุมนี้ก็ ตอนนี้อ่าน้องนุ่นอยู่ที่จุดสวนลอยฟ้า SIAMSCAPE นะคะพี่ๆอ่ามองมาตรงนี้บ้าง โอ้โห ตรงนี้ก็สวยไม่แพ้ใครนะคะพี่ โอ้โห สวย โอ้โห พอเห็นมองเห็นรถไฟฟ้าด้วย สุดยอดอะ เป็นจุดชมวิวที่สวยมากๆ รถไฟฟ้าสองชั้น อ่า สวัสดีค่ะพี่ๆก็คือตอนนี้อ่ะน้องนุ่นแบบเดินเมื่อยแล้วเนาะจ้าก็คือ วิวงามแฮงแต่ว่าตอนนี้น้องนุ่นเมื่อยย่างอ่ะก็คลิปนี้น้องนุ่นก็สิจบไว้เพียงเท่านี้เด้อจ้าอ่ะเพราะว่า จุดนี้ก็คือเป็นจุดไฮไลท์หนึ่งอ่าอยู่ที่ SiamScape นะคะพี่ๆอยู่ที่เป็นอิหยังอะเป็นตึกอ่าเป็นสวนลอยฟ้าอ่ะ <laughs> ลืมพูดว่าเป็นสวนลอยฟ้าสวนลอยฟ้า SiamScape นะคะพี่ๆก็คือ สวยงามมาก อยากรู้ต้องมาชมด้วยตัวเองค่ะ แบบว่า หรือว่าจะนั่งรถอ่า บี ที เอส มาก็ได้นะคะพี่ๆนั่งรถ บี ที เอส หรือว่านั่งอ่า เอ็ม อาร์ ที ก็ได้ค่ะ เอ็ม อาร์ ที ก็ บี ที เอส ก็จะลงอ่าจะจะลงมาที่จะลงสถานีสยามแล้วก็เดินมาอย่างประมาณเนี้ยอ่าคลิปนี้ก็สิจบไว้เพียงเท่านี้เด้อจ้าฝากชมคลิปต่อไปของน้องน้องนุ่นเด้อจ้าฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็ฝากติดตามเพจด้วยนะคะพี่ๆก็คือจะมีเพจอ่าน้องนุ่นสาวลาวแล้วก็เป็นช่อง YouTube ก็น้องนุ่นสาวลาวเหมือนกันจ้าไปแล้วเด้อสำบายดีพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้า